โปฐิละ จงไปแสวงหาพระภิกษุรูปใดรูปหนึ่งที่เธอเห็นว่ามีจิตใจสงบ ไม่ติดข้องในลาภสักการะ แม้จะเป็นพระบวชใหม่ก็ตาม แล้วให้เธอไปเรียนกรรมฐานจากท่านผู้นั้น พระโปฐิละจึงออกเดินทางแสวงหาครูอาจารย์ตามพุทธดำรัส ท่านพบกับพระภิกษุผู้เฒ่า ผู้ทรงคุณวุฒิมากมาย แต่พระพุทธองค์ให้หาพระที่สมถะจนกระทั่งท่านได้พบกับสามเณรน้อยรูปหนึ่ง ซึ่งเพิ่งบวชได้ไม่นาน แต่มีจิตใจที่สงบ และมีปฏิปทาที่น่าเลื่อมใสยิ่งนัก ตอนที่สี่ ครูบาอาจารย์ตัวจริง พระโปฐิละเถระผู้ทรงความรู้มากมาย จึงเข้าไปกราบสามเณรน้อยองค์นั้นอย่างนอบน้อม แม้ว่าตนเองจะมีพรรษาและตำแหน่งสูงกว่ามากก็ตาม แล้วกล่าวว่า ท่านผู้เจริญ ขอท่านโปรดชี้ทางแห่งการปฏิบัติให้แก่ข้าพระเจ้าด้วยเถิด สามเณรน้อยปฏิเสธด้วยความเคารพ แต่พระโปฐิละยืนยันด้วยความจริงใจ สามเณรน้อยจึงตัดสินใจสอน สามเณรน้อยไม่ได้สอนธรรมะที่สลับซับซ้อน แต่ให้พระโปฐิละพิจารณาถึงการละวางอุปาทานในสิ่งต่างๆ โดยเริ่มจากการละทิ้งความยึดมั่นในร่างกาย และที่สำคัญคือละทิ้งความยึดมั่นในความรู้ที่ตนมี พระโปฐิละเถระปฏิบัติตามคำสอนของสามเณรน้อยอย่างเคร่งครัด ท่านละทิ้งใบลานทั้งหมดที่เคยยึดถือและหันมาทุ่มเทกับการปฏิบัติอย่างจริงจัง และในที่สุดด้วยการละวางความถือมั่นในขันธ์ห้าและความรู้ทางปริยัติ พระโปฐิละก็สามารถบรรลุเป็นพระอรหันต์ได้ในที่สุด ท่านตระหนักได้ว่าการปฏิบัติธรรมสำคัญกว่าการท่องจำคัมภีร์เพียงอย่างเดียวอย่างแท้จริง คติธรรมที่ได้จากเรื่องนี้ หนึ่ง การปฏิบัติสำคัญกว่าความรู้ ความรู้ทางปริยัติคือการศึกษาตำราเป็นเพียงสะพานที่นำไปสู่การปฏิบัติ การยึดติดอยู่บนสะพานโดยไม่ข้ามไปย่อมไม่เกิดประโยชน์ การปฏิบัติและเห็นแจ้งในธรรมเท่านั้นคือความรู้ที่แท้จริง สอง ความอ่อนน้อมคือหนทางสู่ปัญญา พระโปฐิละยอมละทิ้งความถือตัว ยอมกราบเรียนกรรมฐานจากสามเณรน้อยผู้มีพรรษาน้อยกว่า ความอ่อนน้อมถ่อมตนจึงเป็นประตูบานสำคัญที่เปิดไปสู่การเรียนรู้และปัญญา สาม ละวางจากอัตตา สาเหตุที่พระพุทธเจ้าเรียกท่านว่าใบลานเปล่า เพราะท่านยังติดอยู่ในอัตตา คือความถือมั่นในตัวตนและความรู้ การละวางอัตตาเท่านั้นที่จะทำให้จิตบริสุทธิ์และบรรลุธรรมได้